ได้แต่เก็บซ่อนความจริงที่มันบอกไม่ได้ ปล่อยให้ความลับมันตายกับฉันจากนี้ไป ถ้าฉันเผลอพูดอะไร ให้เธอนั้นลำบากใจ ยก
นี้นะคะช่องทางคอมค่ะพี่อ้อมจะมารีวิว ถุงบ้านภาพกันนะคะ แล้วก็พี่อ้อมวาดรูปอะไรบ้างนะคะ ให้ดูกันเลย EP 1นะคะ แล้วก็ พี่หน่อยอย่าลืมมาดูแล้วก็ทีมงานที่เหลือเดี๋ยวถ่ายตอนนี้จบม.6 กันนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันเลยฝ่ายเดี๋ยวดูบรรยากาศลมฝนมาเลยนะคะ มีหมาไปด้วย ฝานของเงินถูมอง อากาศลมฝนมานะคะเพื่อนหาให้ดูเลย รีวิวคร่าวๆให้ดูเลย รีวิวเรื่องก่อน ของ หรือตอนท้องก่อน ทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวพอหนูอะไรมากินบ้าง นมเอ้ยขนมเค้ก นี่นะคะลมแรงไว้หนึ่ง ขอที่ทำก่อน อันนี้น้ำผลไม้รวมเนี่ยอร่อยมากนะคะมันแบบ หอมไวมากเคล็ดลับของพี่อ้อยนะคะเนี่ย ดื่มน้ำให้ ดื่มน้ำนะคะผลไม้รวมแทน ยาลดน้ำหนักได้เลยอันเนี้ยลดได้เลยนะคะ ซื้อร้านได้10 บาทนะคะ อันนี้ ขนมนี้มา อันนี้ก็ละ5 บาทเองนะคะซื้อไอ ของบ้านพี่อ้อมนี้นะคะเพื่อน มีเท่านี้แหละเดี๋ยวให้ดูถึงว่าผ้ากันเลย นี่ เดี๋ยวแรกพี่อ้อมว่าตกแต่งไว้ตรงนี้นะมันว่างเปล่าหน่อย นี่ตกแต่งสติกเกอร์เซเลอร์มูนเนี่ยนะคะนี่ว่า พี่อ้อมแล้วพี่นะแล้วก็นี่โดดด้วยนะเนี่ยเขียนว่าลูกพี่ก่อนจะทารามนั่นเองนะคะเพื่อน อันนี้ผลที่เรียนจากออนไลน์มาหน่อยนึงนะคะ เรียนใน YouTube มาแหละว่าง่าย ง่ายนะคะเพื่อนโฟกัสไหม อันนี้ไม่ได้ว่าเลยนะจดไว้งั้นแหละ ให้ดูภาพแรกกันเลยเหมือนไหมเหมือนใน YouTube ไหมเพื่อนเห็นไหม ต้นกระบองเพชรเนี่ยเขียนชื่อรีวิวไว้เขียนชื่อคลิปไว้แล้วในนี้เลยใช้ชื่อคลิป เรื่องพี่คนวาดตามมันได้นะ เผยสูตรทุกอย่างเลยจ้า นี่ ข้าวปั้นญี่ปุ่นนะเพื่อนข้าวปั้นญี่ปุ่นนี่ว่า คนญี่ปุ่นชุดนักเรียนญี่ปุ่นนั่นเอง เขียนที่ว่า เป็นอาจารย์ของช่องคือฮิริจังสาวใสหัวใจเกินร้อยนั่นเองนะคะโอโยโอนตา นี่วาดกุ้งด้วยนะคะเพื่อนเดี๋ยวค่อยวาดอื่นต่อ อันนี้เป็นก้อนเมฆนะวาดเองนะคะเพื่อน นี่เป็นเซรามูน เป็นไงคะเพื่อน มีเท่านี้แหละไม่ได้วาดเดี๋ยววาดเพิ่มทีหลัง อันนี้เป็นนางเงือกนะคะวาดแนว สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่ชัดๆนี่ เห็นแต่หน้าให้เราชัดเลย รีวิวให้คร่าวๆนะ เขียนภาษาญี่ปุ่นให้ด้วยนะคะ ลายเซ็นก็มีภาษาญี่ปุ่นนี่แหละภาษาไทยปนๆกันแหละ <laughs> พวกเองทุกคนวาดตามเราได้นะเราสอนให้นะจ๊ะเพื่อก็จะทาราม นี่ให้ดูเรื่อยๆเลย มีถึงเท่านี้นะคะว่าเท่านี้แหละ จบคลิปแล้วเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะกระดิ่งถ้าชมที่ใหม่เดิมนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปที่รีวิววาดภาพรีวิวรูปที่เราวาดเองอ่ะพอสวยมากเลยแล้วก็มีคำถามอะไรมาคำถามได้ ใน YouTube ได้ทุกอย่างเลยนะคะมาถามได้ทุกอย่างเลยนะ จะพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายโชคดีกันทุกคนนะคะสู้ๆกัน ยุคโควิดสู้ๆกันนะคะ ก็จะเป็นแรงใจให้แล้วก็ทีมงานนะคะ ลูกพี่ก็จะทนาตื่นกันได้ยังบ๊ายบายลาก่อนนะคะบ๊ายบายเจอแค่นี้แหละ